สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วิทยุเทป ซี ดี ยี่ห้อฟิลิป รุ่นรุ่น เอ แซด หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด เป็น ซี ดี Radio Cassette Recorder นะครับ อันนี้ผมจะเล่นวิทยุก่อนนะครับ โอ้ มันเสียงดังเกินไป วิทยุมันซ่าๆนะครับ เป็น ผมวิทยุมันไม่สะดวกนะครับ ผมจะเล่นซีดีกัน เครื่องนี้เป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับ เพราะฉะนั้น อันรองรับแค่ซีดี Audio โออย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ผมจะมาเล่นแผ่น อ้อยกระท้อนดูแผ่น มีรอยนะครับ ปึ๊บใส่เข้าไป โอ้มีสิบเพลงกดเข้าไปเลย มันเพราะว่านานเปิดนานไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ผม นี่นะครับ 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 เดี๋ยวลองอีกสักแผ่นหนึ่ง เอาแผ่นไหนดีไหนดี นี่นะกัน มันจะเล่นได้หรือเปล่า เสกเออบอดี้สแลมอัลบั้มคราม
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมน
นะครับ ทีนี้เราจะมาเล่นเทปนะครับเทปผมที่บอกไปนะครับเพราะว่า กอขวา ไม่ได้กอขวามันไม่ได้ กอซ้ายมันกดไม่ถนัด เพลย์ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมจะเล่นม้วนให้ดู นี่ สายันอัลบั้มความรักของยาความรักเหมือน เหมือนยาขม ลองเล่นดู
มองทุกวัน
โอ้ มันยาอ่านนะครับ พอดออสมันติดลิขสิทธิ์ของเพลงของเขานะครับ เวลาคลิปทำขึ้น YouTube ไม่สามารถเผยแพร่นะครับ โอ้ยานยานยาน ลองอีกสักม้วนดิ ลองอีกสักม้วน
ดวงเดียวจากใจได้ไหมเธอ ใจดีๆอย่างเธอจะไม่เคยได้พบ
เออพอดีกว่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ